ตอนนี้เราก็อยู่ที่ แอร์ออคิดนะครับซุปเปอร์มาร์เก็ตกล้วยไม้ครับนี่ครับ ซุปเปอร์มาร์เก็ตกล้วยไม้ดูดูซิ SME ตีแตก
อันละแค่สามสิบบาทนะครับแค่สามสิบบาทเท่านั้น ซุปเปอร์โปรโมชั่นซื้อสิบแถมหนึ่งได้นะครับสำหรับกล้วยไม้แท้ติดขอนไม้อันนี้ อ่าและตัวหนึ่งที่เป็นไฮไลท์คือแกมโต อันนี้เราเอาไปขายที่พารากอนนะครับ ไปนั่งในห้องรับรองได้ ร้านโตแค่เดียว
อยู่ ขวดละสี่สิบสามขวดร้อย อันนี้ใช้ได้นานนะคะฮอร์โมนก็ใช้แค่อาทิตย์ละห้าหยดอันนี้ก็ห้าช้อนห้าช้อนเป็นห้าช้อนเนี่ยค่ะ
สวยมากเพราะสีมันตัดกันชัดเจน
มันแถวบน